ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนพิพิษุสมณีนนทั้งหลายในตอนนี้ก็มาฟังเรื่องราวขบนนงภาษามาวดีตอนโคศกต่อไปเมื่อตอนก่อนนี้ผมก็มายั่งไว้ตอนที่โคศกจะถูกใช้ไปให้ในสมิงข้าขอย้อนอีกนิดหนึ่งว่าเมื่อท่านเศรษฐีต้องการให้ ในช่างหม้อฆ่าโคศกแต่กลายเป็นลูกชายของท่านต้องถูกฆ่าแทนความช้ำใจมันเกิดขึ้นอย่างหนักไม่อยากจะมองหน้าโคศกลูกรักที่แสนเกลียดที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านบอกว่าท่านรักแต่ใจทิ้งเกลียดแสนเกลียดรวมความก็ต้องกหาอุบายใหม,ใหม่ต้องฆ่าไอ้เจ้าเด็กคนนี้ให้ได้ ก็คิดก้นมันได้ว่าเรามีบ้านสวยสําหรับเก็บสวยอยู่ร้อยรอยบ้านคือว่าตามธรรมดาเศรษฐีนี่พระราชาจะต้องตั้งคนที่มีทรัพย์ตั้งแต่40โกดขึ้นไปท่านตั้งให้เป็นอนุเศรษฐีคนที่มีทรัพย์ตั้งแต่80สโกดขึ้นไปให้ตั้งตั้งให้เป็นมหาเศรษฐี การตั้งตำแหน่งเศรษฐีเขาจะต้องมีบ้านสวยมีค่า,าท่าจิ้งชายช่างม้าวัวควายให้แล้วก็มีฉัตสามชั้นประจำตำแหน่งแล้วก็เศรษฐีรับการแต่งตั้งนั้นแล้วก็จะมีโอกาสเข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์เช่นเดียวกับผู้นางผู้ใหญ่คือเสนาบดีเว้นอันว่าท่านเศรษฐีคนนี้ท่านอยู่ในตำแหน่งอนุเศรษฐีเพราะตอนที่ท่านตาย ยังไม่ถึงนะตอนที่ท่านตายจริงๆท่านเหลือเงิน40โกดแต่ว่าในตอนนั้นจะมีถึง80โกดือาปล่าไม่ทราบราตอนแรกถ้ามาดีบอกท่านเรียกเศรษฐีเฉยไม่เรียกมหาเศษฐีกุคงอยู่ในเกณฑ์อนุเศรษฐีท่านเศรษฐีคิดว่าเราจะต้องให้ใน,นายสมียนพนเก็บสวยจัดก,การค่าเจ้าหนี้ใให้ได้ ยังได้เขียนจดหมายฉบับหนึ่งในรูปเดียวกันว่าเจ้าเด็กคนนี้มันเป็นลูกชายของเราแต่เป็นลูกชายที่เลวที่สุดไม่คิดฆ่าฉันอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นถ้าเจ้าเด็กคนถือจดหมายนี้มาถึงเจ้าจุนจัดการฆ่าแล้วก็ทิ้งมันในหลุมส้วมหมกมันหลุมส้วมเลยแล้วก็ห่อช้ยผ้าให้โคศกเดินทางต่อไปฉันเรียกคนศกมาว่าพ่อลูกรัก บ้านสวยที่ของพ่อมีอยู่ในตำบลโน้นมันไกลหน่อยเจ <c oughs> ้าจงนำจดหมายนี่ไปให้คนเก็บสวยได้รอให้เขาปฏิบัติตามคำสั่งของพ่อให้เรียบร้อยแล้วนำข่าวมาบอกพ่อข้อศกก็บอกว่าคุณพ่อครับตำบลที่จะไปมันไกลผมก็ไม่มีสเสบียงเดินทางเลยจะม่ต้องอาหารไปกินตามทางบ้างเพระต้องค้างคืน ท่านเศรษฐีก็บอกว่าไม่ต้องอ,อไปดอกลูกคิดว่าพ่อเน่มีเพื่อนเป็นเศรษฐีอยู่ระหว่างกลางทางในบ้านในทางที่จะผ่านไปนี่มีบ้านเศรษฐีอยู่หลังหนึ่งเป็นเพื่อนกันเจ้าจงไปแวะรับทานอาหารที่นั่นหลังจากนั้นก็เดินทางไปบ้านสวยไปหาในสมียนที่เก็บสวยรวมความแล้วโคศก ก็เลยไม่มีอาหารไปกินเ็เดินทางไปถึงบ้านเศรษฐีนั้นไปก็ถามเขาถึงทั้งบนนั้นก็ถามว่าบ้านท่านเศรษฐีอยู่ที่ไหนเมื่อเขาแจ้งแล้วก็เข้าไปในบ้านนั้นไปพบพัญญาของท่านเศรษฐีพัญญาท่านเศรษฐีได้ถามว่าเธอเป็นใครมาธุระอะไรข้อศกก็บอกว่าผมเป็นลูกของเศรษฐีในเมืองครับบอกชื่อพ่อ แล้วาบาลีก็ไม่บอกว่าพ่อชื่ออะไรเหมือนกันผมก็เลยบอกพวกคุณไม่ได้ว่าฐิวนี้ชื่อไรคือพ่อเลี้ยงโคศกเนะี่ยผมก็จาไม่ได้เขาไม่พอไม่ได้เขียนไว้แต่คืนเดามันก็จะเก่งเกินไป <c oughs> พอปัญญาของท่านเษฐีทราบเห็นหน้าโคศกเข้าก็เกิดความรักใคร่กับโลก มีความรู้สึกว่าเหมือนกับโคศสกนี่เป็นลกูกแต่ความจริงท่านมีลูกสาวนะวันนี้วันนี้มีลูกสาวแล้วก็สวยซะด้วยอายุสิบห้ายกหยกสิบหย่อนยอนทางนี้ก็เพราะว่าแต่งเขียนว่าสิบห้าแล้วก็ขีดสิหคือว่าเกินสิบห้านิดยังไม่ทันถึงสิบหยังไม่เต็มสิบหเรียกว่ากำลังสาวเริ่มน่ารัก กำลังยังงามขึ้นตามลำดับแต้ว่าพัญญาของท่านเศรษฐีคงไม่คิดอะไรมากคิดแต่เพียงว่าเด็กคนนี้น่ารักจริงๆแล้วก็เป็นตระกูลเดียวกับเสมอกับเราเป็นลูกของเศรษฐีเหมือนกันในเมืองซึ่งเป็นเพื่อนกับพ่อบ้านจึงได้จัดแจงให้พักเวลานั้นก็เป็นเวลาที่พอดีที่ลูกสาวข,ของเศรษฐีบ้านนั้น ตามธรรมดาเศรษฐีเขาต้องปลูกบ้านเจ็ดชั้นถ้ามีโรกสาวก็โยชั้นท่เจ็เก็บไว้อย่างดีที่สุดไย่วงยุงให้กินลิ้นไม่ให้ตายไรไม่ให้ตอมเจ้ว่าบรรดาท่านผู้ฟังเก็บวัตถุพอเก็บได้ถ้าเก็บใจคนนั้นไม่เก็บไม่ได้ เก็บใจคนเก็บเป็นได้ใจคนมีคําสั่งสั่งอะไรขาเดินมานั้นสั่งอะไรมือจับมานั้นสั่งอะไรปากพูดมานั้นดีไม่ดีต่างตาใจสั่งให้ตามองตาก็มองอีกใจสั่งให้หูฟังหูก็ฟังอีกก็รวมความว่าเก็บได้แต่กายแต่กายก็เก็บจริงๆไม่ได้เหมือนกันเป็นนั้นว่าในเวลานั้นเป็นเวลาพอดี ที่ลูกสาวก็เศรษฐีที่อยู่บนบ้านชั้นที่เจ็ดมีธุระคือว่าเขาให้หญิงรับใช้ไว้คนหนึ่งคือว่าหญิงคนไหนที่ชอบใจเพื่อรับใช้คล่องตัวเธอชอบเขาให้ไว้ประจําเธอก็กําลังจะสั่งให้หญิงคนใช้เนี่ยไปซื้อของที่ตลาดหญิงผู้รับใช้ลงมาจากข้างบนเมื่อลงมาแล้ว ก็เป็นการพอดีที่แม่ของเธอแล้วบอกเมียขอาท่านท่านเศรษฐีอ่ะกำลังจะใช้ให้จัดการห้องให้แก่โคศกถ้าหาคนที่คล่องไม่ได้แม่หญิงคนนี้มาก็เป็นการพอดีจริงๆยังเรียกพ่อแม่หญิงรับใช้ทุงลูกสาวให้จัดห้องให้โคศกให้ปูที่นอนให้ปูตังปูเตยียงปูอสนะจัดให้เรียบร้อยอน้ำ มันมาทาเท้าให้จัดอาหารให้เสร็จแล้วก็บอรโคศพเดินมาเหนื่อยอ่อนเมื่อกินอาหารเสร็จทด้รับการปฏิบัติเป็นอย่างดีก็นอนหลับหญิงหลับใช้คนนั้นก็ไปตลาดตามคําสั่งของเจ้านายได้ของตามที่เจ้านายต้องการแล้วก็เดินกลับมาพอกลับมาขึ้นไปข้างบนเจ้านายคอยนานเกินไปเพราะตลาดมันไม่ไกล ว่านานผิดปกติไม่ควรจะกลับมาถึงนานแล้วก็ดูหาว่าเธอทะเลท่าลเธอก็รายงานว่าพระแม่เจ้าฉันไม่จะทลายไปไหนการที่ลงไปเขานั้นนะลงไปแล้วแทนที่ไปตลาดพระแม่เจ้าของพระแม่หมายความแม่แม่คนไหนสั่งให้ใจ่าการห้องตั้งเตียงปูที่นอน หมอนมุ้งเสร็จให้ทาเท้าด้วยน้ำมันจัดาหารมาเลี้ยงมีชายหนุ่มคนหนึ่งมีนามว่าโคศกเป็นลูกของเศรษฐีในเมืองซึ่งเป็นเพื่อนกับที่บ้านนี้เดินทางมาพอดีมานายผู้ใหญ่ใช้ก็จำต้องทําเมื่อทําเสร็จเรียบร้อยแล้วจะไปตลาดมันก็นานไปหน่อยเจ้าค่ะตอนนี้บรรดาท่านผู้ธบริษัท ที่ตามตำราโบราณว่าเนื้อคู่หนังคู่อยู่ก็ทราบแล้วทนอยู่ไม่ไหวกำลังใจของหญิงสาวจึงเป็นลูกเศรษฐีบ้านนี้ตามพระบาลี่างบอกว่าเป็นพัญญาเดิมของโคสกสมัยที่เป็นโกตุฮริกะในสมัยนั้นเมื่อโกตุฮริกะตายจากความเป็นคนแล้วท่านเศรษฐีได้มอบข้าวสารให้เธอหนึ่งลิตร เธอจึงได้เกดการหงต้มถวายแด่พระประเจ้พระพุทธเจา้าและอยู่เป็นผู้รับใช้ท่านศิษย์ในในโคอันในเศรษฐีบ้านนั้นต่อมาก็ได้มีโอกาสปฏิบัติพระเจ้าพระพุทธเจ้าบ้างไหวพระประเจ้าพระพุทธเจ้าบ้างตามสมควรอาศัยบุญอย่างนี้เมื่อเธอตาจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นดางฟ้าบนสวรรค์ชั้น,นดาวดึงสถิวโลก หลังจากนั้นลงมาจากสวรรค์ชั้นดวดิงก็มาเกิดเป็นลูกของอนุสติบ้านนี้ยันพระพุทธเจ้าจงบอกว่าอาศัยที่เคยเป็นสามีปัญญากระมาก่อนเยื่อใยแห่งความรักมันก็เกิดขึ้นเป็นบาาพ,พอยินชื่อคำว่าโคศกเท่าน,นั้นแหละความรักทะลุหนังเข้าไปยันกระดูกเกิดเสียวใจขึ้น,นทีความรักเกิดขึ้นมา ความรักมันรักจริงๆเลทั้งๆที่ทเหม็นชื่อความรักมันดึงตับเข้าไปถึงใใจทนไม่ไหวทนทุรายทนไม่ไหวต้องการจะไปเห็นโคศกที่โคโศกหนุ่มชายหนุ่มพระพุทธเจา้าตบอกว่าไอ้ความรักจะมีเกิดได้วยเหตุสองประการหนึ่งปุพเพสนิวาสคนที่เคยเป็นสามีพัญยากันมาในชาติก่อน เพียงแค่ได้ยินชื่อกันเท่านั้นทนไม่ไหวสองการเกื้อกูลกันในปัจจุบันไม่เคยเป็นสามีพรญญากันมาในการก่อนแต่ชาติใหม่นี้มึงสงเคราะห์กูกูสงเคราะห์มึงยื่นโยนกันไปยื่นโยนกันมาต่างคนต่างช่วยกันเห็นอกเห็นใจรักได้แต่งงานกันได้นั่นบอกว่เหมือนต้นดอกบัวก,กับเปลือกตมที่ีายัยกันฉั่นนั้น รงความว่าลูกสาวเศรษฐีคนนี้เป็นพัญญาเก่าเขามาก่อนความรักก็แน่งจะมาในใจเลยคิดสงสัยอยากจะไปดูหน้าก็ทราบข่าวว่าเวลาด้านโคศกกำลังหลับก็จึงย่องย่องแอบลงไปไม่ให้ไม่ให้มันได้เห็น,น,หนบอกแล้วไม่ล่ะว,ว่ากักอะไรก็กักได้กัก,กวัตถุกักได้กักคนนี่ไม่สำเร็จ อยากกักยากกันคนนี้ไม่สําเร็จเป็นอันว่าเธอลงไปเข้าไปในห้องก็ไปมองดูโคศกแค่นึกถึงได้ยินชื่อก็รักเทอย่มแย่แล้วเห็นตัวเข้าก็เกิดความรักหนักขึ้นเพราะใช้บุญเก่านี่คนที่เป็นสามีพัญญาการต้องพัดแบบนี้เพราะกำลังบุญไม่เสมอกันโคศกทิ้งลูกเธอทงสารลูก โคสก็นึกถึงสุนัขเป็นลูกสุนัขเธอน,นึกถึงพระประเจพระเจ้าตายได้เป็นเทวดาแล้วโคศกก็ถือใ,ในฐานะในฐานะที่มีความรักในพระประเจพระเจ้าเห่าหอนป้องกันอันตรายก็ไปเป็นเทวดาอตอนเป็นเทวดาเป็นนางพระนาเจากัน่เปล่าก็ไม่ทราบเรื่องความว่าเธอเขาเข้าไปในห้องเห็นโคศก ใจก็หวาดวิวตามสภาพของสตรีที่มีความรักแ้าเรื่องกำลังใจของสตรีที่มีความรักเขาจะมีความรู้สึกยังไงจะมาไม่ทราบเดาไม่ได้ไม่อยากจะบรรยายเรื่องนี้เป็นว่ารักหนักนั่นขึ้นมาก็แล้วกันมองไปมองมาเห็นเห็นผ้าขมมดชายผ้าอยู่ห่อหนังสือ <c oughs> พ่อได้ก็หลับยิงแก้ดูแก้ดูแล้วก็นํามาในห้องปิดห้องปิดประตูหน้าต่างหมดอ่านจดหมายเพราะอ่านเสร็จก็ตกใจพ่าแม้พ่อนี่โง่จริงๆทําไมเอาถือจดหมายฆ่าตัวเองมาได้อันตรายมากอีตอนนี้ไม่ใช่ฤษีแปลงศารนะสิกลายเป็นสาวแปลงศารไปแล้ว ลูกสาวเศรษีแปลงสารเสร็จทำยังไงถึอก็เขียนใหม่เพื่อนต้นวันนายเสมียนโคศกนี่เป็นลูกชายหัปีคนที่รักของฉันฉันมีความประสงค์อยากให้โคศกลูกของฉันจัดการแต่งงานกับลูกสาวขออนุสสถีซึ่งเป็นเพื่อนกันในชนบทเป็นทางที่ผ่านมาที่นี่ แค่นั้นถักว่าเมื่อโคศกลูกชายของฉันมาที่นี่เธอจนงจัดการปลูกเรือนหอสมัยก่อนเขาต้องมีเรือนหอจัดการหาไม้มาปลูกเรือนหอบอกบุญามาแจ้งกับบรรดาชาวบ้านหนึ่งร้อยหลังที่เป็นกาบดีขาบดีนี่มีทรัพย์ต่ำกว่าแปดสิบต่ำกว่าสี่สิบ, 80, กบโกดก็รวยมาก แจ้งข่าวกาาับปรญไกับบดีทั้งหลายว่าลูกชายฉันคนนี้ฉันรักมากต้องการให้แต่งงานกับลูกสาวของท่าอนุสรษฐีเธอจึงจัดก,การปลูกเรือนหอให้ดีในถ้ำกลางระหว่างบ้านและจัดเวรจัดยามรักษาไว้ย่าให้ใครเข้าไปรบกวนย่าใ,ใครทำอันตรายอันตรายเป็นขาดเมื่อจัดก,การแต่งงานเรียบร้อยแล้วอะไรให้ส่งเขาให้เราทราบ เราจะให้รางวัลกัจเจ้าเป็นกรณีพิเศษคราวนี้รางวัลหนักมากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะลูกชายของเราเป็นลูกชายคนเดียวลูกชายคนรองที่สองล้มายก็ตายแล้วเราเหลือลูกชายที่รักคนเดียวเท่านั้นช่วยจัดการให้ด้วยไอ้ฉันจะไปจัดการเองไม่ก็อยู่ไกลเธออยู่ใกล้ช่วยจัดการให้ตามความประสงค์แล้วก็ลงชื่อท่านเศรษฐีชื่ออะไรก็ไม่ทราบ เมื่อวานนางเขียนจดหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วสาวแปลงสารเสร็จก็นําไปห่อไว้ตามเดิมด้วยโคศกเธอก็ขึ้นชั้นบนไปว่าโคศกไม่ได้ย่นโฉมของนางเลยไม่รู้ว่าเธอสวยหรือไม่สวยรู้แล้วป่็ไม่ทราบว่าลูกสาวบ้านนั้นเขาไม่ลูกสาวอาจจะไม่ทราบก็ได้เมื่อตื่นขึ้นแล้วในวันรุ่งขึ้นรับทานอาหารเสร็จก็ลาพ่อบ้านแม่บ้าน แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ลาลูกสาวบ้านเพราะเธออยู่ชั้นบนแต่ลูกสาวบ้านใจอาจจะมีการดิ้นรนอยากไม่คิดอยากจะให้หนุ่มไปก็ได้แต่ก็ลังใจก็มีความหมายว่าคราวนี้เราได้แต่งงานกันแน่เธอก็ถือจดหมายไปถึงนายสมิยนายสมิน,น,มนอ่านหนังสือแล้วก็ดีใจว่าท่านมหาเศรษฐีไว้วางใจเราถึงขนาดนี้ ต้องการให้เราเป็นญาติผู้ใหญ่ฝ่ายลูกชายจาัดก,การปลูกเรือนหอและแต่งงานให้ยิงนำจุดหมายประ,ประกาศให้บรรดาบ้ากนกาบดีทั้งหลายทราบว่าน,นี่ธรรมหาสถีไว้วางใจเราถึงขนาดนี้ท่านเป็นพ่อเองสิกลับไม่จัดก,การให้เราจัดก,การแต่งงานลูกสาวแทนความใหญ่โตเป็นแบบนี้ จึงได้เก่งกันหาไม้มาปลูกบ้านให้ให้โครกอยู่ความจริงบ้านลูกเศรษฐีนี่มันเล็กไม่ได้มันต้องใหญ่มีอาคารบ้านเหลืองเป็นเรือนเป็นที่อาศัยอาคารเป็นที่พักของคนรับใช้อาคารสําหรับรับแขกมีครัวมีครังมันต้องพร้อมสรบ์แต <c oughs> ่ว่าคนทั้งหมดก็มีความจงรักภักดีกับท่านเศรษฐี โดยเฉพาะอย่างยิ่งจดหมายฉบ,บับนี้เป็นจดหมายสําคัญที่ยกย่องพวกเขาให้เป็นผู้ใหญ่เขาก็เลยเต็มใจช่วยเมื่อทํางานเสร็จจัดปลูกบ้านเสร็จเทียบร้อยแล้วก็จัดคนระวังรักษาโศกในกระมายความตั้งยามตามฝ่ายัเลยใครจะเข้าใครจะออกไม่ได้จําเป็นจะต้องได้รับอนุญาตก่อนต้องระวังลูกชายคนไหนนี่ ถ้าตายไปแล้วถูกคนทำร้ายก็กับมันก็จะยุ่งก็รวมความว่าเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดการไปขอลูกสาวของเสรษฐีที่ผ่านมาทางบ้านด้นเขาไม่ลูกสาวแต่ว่าขาดลูกชายแลวขาดลูกเขยแต่ว่าทั้งอีทั้ทงนี้ก็เพราะาลูกสาวมีความต้องการอยู่แล้วเพื่อมันคู่กันเดิมการขัดข้องในการแต่งงานมันก็ไม่มี พอไปขอเขาเขาก็ตกลงทันทีพะเศรษฐีเป็นเพื่อนกันฐานะเป็นเพื่อนกันเนี่ยให้ซะเลยดีกว่านั้นเมื่อลูกสาวพอใจถ้าขืนไม่ให้ดีไม่ดีที่เหาะไปตามแบบวิวาคนทันมันจะยุ่งใหญ่จะไขหน้าชาวบ้านรกรมความแม่การแต่งงานเสร็จเขาก็นำลูกสาวมาไว้ที่บ้านของโคศกที่บ้านสวยร้อยหลัง หลังจากนั้นแล้วพัญญาที่รักว่าเป็นพัญญาชาติก่อนแล้วก็มาเป็นพัญญาชชตินี้รู้เรื่องราวดีว่าพ่อต้องการจะฆ่าสามียังได้สั่งนายสมียนว่าแล้วก็สั่งยามว่าถ้าบุคคลผู้ใดจะมาหาท่านเศรษฐีก็ลูกชายท่านเศรษฐีแล้วไซจงอย่าเพิ่งให้เขาไปพบก่อนให้มาพบฉันก่อน พราฉันอยู่ในตำแหน่งเลขานุกรณีจะปฏิบัติหน้าที่ตามสมควรจะให้พบท่านโคศกเมื่อไรเป็นหน้าที่ของฉันแต่ว่าทุกคนที่มาเนี่ยจงอยา่าเรียกว่าจงยา้ายเข้าพบก่อนให้พบฉันทุกคนโรงกว่าวันหน้ามลเธอสังเรียบร้อยเป็นการป้องกันสามีเพราะคิดว่ายังไงก็ดีท่านเศรษฐีผู้เป็นบิดาใจร้าย ที่ตั้งใจจะฆ่าสามีเธเธอตายเมื่อทราบว่ายังไม่ตายเขาจะต้องหาคนมาฆ่าให้ได้เี่จะป้องกันไว้อราบ,บัรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเอากันแค่ป้องกันตั้งรั้วรอบขอบคิดคนสนิทือเลขาทุกคนนี้ได้แก่ปัญญามีหน้าที่ในการป้องกันสามีของจริงสตรีนี่ฉลาดมาก ใครเขาว่าผู้หญิงโง่ไม่จริงเวลานี้ผู้หญิงเป็นนายกตันตรีเยอะแยะเป็นประธานาธิบดีมีหรือไม่ก็ไม่ทราบใครก็เป็นได้ทุกอย่างเพราะความสามารถยิ่งในการปฏิบัติทมบรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านเห็นได้ชัดว่าผู้หญิงกับผู้ชายถ้ามาด้วยกันก็มีอยู่รายเดียวเท่านั้นที่ผู้หญิงไม่ได้ผู้ชายได้ก่อน นอกนั้นถ้ามาด้วยกันนำะผู้หญิงไปกินก่อนแล้วยเห็นความสามารถของผู้หญิงว่าพิเศษวิโสขนาดไหนความฉลาดการตัดสิ้นใจของเธอก็นแน่นอนอันนี้พูดอย่างนี้ไม่ได้เอาใจผู้หญิงนะความจริงเป็นอย่างนั้น <c oughs> แล้วก็ต้องมาหยุดกันแค่นี้ก่อนเพราะเวลาเหลือสามนาทีตอนนี้ก็มานั่งคุยกันว่าบุญกรรมที่ทำกันไว้ร่วมกัน การแต่งงานบรรดาท่านผู้ถวายสัทองค์สมเด็จพระสง์สวัสดิโชกภาคมาดทรงตำหนิเคยพบคนบางคนผุดถหงคนที่เข้าไปเจริญสมถะกรรมฐานมิปัสนากรรมฐานเมื่อกลับมาแต่งงานก็มาดินทายกันว่าแม้มันไปเจริญมิปัสนาทำท่าเหมือนจะไปนิพพานด้านกลับมาแต่งงานเสียได้การตัดสิน ความหมายยางนี้ผิดธรรดาญ่าโยมพุทธบริษัทองค์สมเด็จพระทรงธวัติโสภาคไม่เคยตำหนิตีเทียนไขในเรื่องการแต่งงานและก็ไม่เคยห้ามสาวกของท่านที่เป็นครวัตแต่งงานเลยอย่างนายวิสาแต่งงานท่านก็ไปในงานยีหลายคนที่แต่งงานท่านก็ไปในงานข้าิมนต์เพื่อความมงคลท่านก็ไป แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายฟังมาแล้วเรื่องราวมันน่าเศร้าใจคนที่คิดประทุษร้ายกันอย่างนี้เราก็มีอาตมาเองก็มีเวลานี้ที่พูดนี่ก็มีอาการอย่างเดียวกันกันกบท่านโคโศตรอาตมานะท่านทั้งหลายมีความจงรักภักดีกันเยอะๆแต่ว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คิดปราดประหารอยู่ตลอดเวลาเป็นเรื่องน่าแปลก อาตมาก็ไม่เคยทําร้ายกับใครมุ่งหวังแต่ทดาดีไอ้ล่าวก็ไปทีอาจจะมีกรรมอย่างโครศกก็ได้อย่าไปโกรธเขาเลยกรองความในเมื่อโลกนี้มันเป็นทุกข์ถ้าเราเกิดมาในโลกนี้ก,กี่ชาติมันจะหาความสุขถ้ไม่มีอีกแล้วแม้แต่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเป็นพระพุทธเจ้าก็ยังไม่มีความสุขว่ากันตามชาวโลกนะ มีคนเขดาด่ามีคนขเขาดินทามีคนเขาแกล้งแกล้งเสมอแต่ว่าใจของพระเจ้าไม่ทุกข์เพราะท่านเป็นจอมอรหันต์หรือวันดาพระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็ไม่ทุกข์ยังสําหรับพวกเรามันยังสุขไม่เรียงเลยได้กําลังใจฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนพิสุสมณีนนทั้งหลายและญาติโยมพุทธบริษัท เราพยายามสแสวงหาความสุขในการปฏิบัติเข้าขอบเขตของพระนิพพานยังไปนิพพานไม่ได้ก็เข้าขอบเขตไปก่อนคือยุดยึดอารมณ์ต้นทําลายสัญญศามม์มาตรการต้นเสก่อนขึ้นหนึ่งสงกายยะทิฐิทำลายด้วยความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันต้องตายยังไงก็ตายแน่สองวิจิิจฉา ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยปัญญาในได้ความดีของท่านสีสีระสามสิระประตาปรามาตรรักษาศีลให้เครื่องครัดอย่าบกพร่องในศีลพ <c oughs> ระเนนต้องเป็นสิลของท่านถ้าบบรรดาญาติโจมพุทธบริษัทท่านศินห้าใช้ได้ในกำลังใจของเราหวังไว้เสมอใครจะหาว่าบ้าบ้าบมวบก็ช่างเถอะเราบ้าเพื่อแสวงหาความสุข คิดไว้เสมอว่ามนุษย์โลกไม่เป็นสุขมีแต่ความทุกข์เทวโลกกับพรหมโลกมีสุขชั่วคราวไม่มีความหมายหมดมนุษย์สนามบาร,รมีก็ลงมาใหม่คิดว่าถ้าร่างกายของเราตายคราวนี้เราจะไม่เกิดเป็นมนุษย์เราจะไม่เกิดเป็นธรรมดาเราจะไม่เกิดเป็นพรหมจุดที่เรานิยมจริง,รงๆคือน,นิพพานห้กกาลังใจขบรรดาจากพุทธบริษัทคิดอย่างนี้แล้วทาได้ องค์สมเด็จระจอมไตรทรงเริดว่าถ้าตายจากความเป็นคนการจะไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรดประสุรกายเป็นสัตวยฉานไม่มีอีกต่อไปบาปกรรมทั้งหลายที่ทําไว้ไม่มีโอกาสให้ผลมีอย่างเดียวคือกําลังใจของตนมุ่งเดินใกล้เข้าไปสู่พระนิพพานดีไม่ดีอาจจะถึงนิพพานในชาตินี้สัญ,ญญาณบอกหมดเวลาหมดแล้วนิบรรดาแทนพุทธบริษัททุกท่า้ก็ต้องเขาลากร ขอความสุขสวัสดิ์วิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาทใน,นพุทธศาสนินกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี